สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาชวนพับน้องดาวโปรยทานกันจ้า ริบบิ้นที่ใช้นะคะจะเป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะของ ที ดับเบิลยู เนาะ ความยาวนะคะอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทอีกหนึ่งเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยเนาะ ด้านหลังน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นกากเพชรน้องจะมีความวิ้งวิ้งมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยจ้า อันดับแรกนะคะ ตัดริบบิ้นขนาด สิบสอง มิลเบอร์สองนะคะ จำนวน เอ้ย <laughs> ความยาวอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนนะคะ จากนั้นให้เราตัดนะคะ มุมแหลมหนึ่งด้าน เอาแหลมๆเลยนะ เวลาสอดจะได้สอดง่ายๆนะคะ เวลาสอดจะได้สอดง่ายๆ จากนั้นนะคะ อีกด้านหนึ่งนะ ก็ไม่ต้องทำอะไร <laughs> แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อน เผื่อลูกค้าจะงง แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำเหรียญบาทนะคะ วางบนริบบิ้นนะคะ ให้เป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะคะ พับเฉียงลงมามุมที่หนึ่งนะคะ พับเฉียงลงมามุมที่สองนะคะ มุมที่สอง พับเฉียงน้องเฉียงลงมานะคะ ให้น้องมาชนกับมุมนี้นะคะ เห็นไหมคะ ให้ขอบน้องชนกับมุมพอดีนะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังนะคะ น้องก็จะมาโผล่ตรงมุมนี้นะคะ จากนั้นก็พับน้องลงมาด้านหน้านะคะ พับน้องมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิก เนี่ยค่ะ พับไปด้านหลัง พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกน้องมาเลย เห็นไหมคะ น้องก็จะ ชั้นที่หนึ่งเราก็จะทำการปิดเหรียญบาทครบทุกด้านแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำมุม ทำมุมน้องดาวเนาะ โดยให้เรานะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง อ้อมตรงมุม บิดริบบิ้นไปด้านหลังมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้า เนี่ยค่ะ ทำเหมือนกลวยอะค่ะ ครอบตรงมุมน้องนะคะ เราก็จะได้มุมที่หนึ่งนะคะ จากนั้นหมุนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือมุมที่สองเรานะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ มุมที่สามนะคะ ให้เราเหมือนเดิมเลย บิดริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ พับริบบิ้นมาด้านหน้า โดยที่เราไม่ได้พลิกเหรียญเลยนะคะ เราใช้แค่ริบบิ้นพันเฉยๆนะคะ พลิกมาอีกมุมหนึ่งนะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ พับริบบิ้นลงมาด้านหน้าแบบนี้ เห็นไหมคะ นี้นะคะ มุมสุดท้ายเห็นไหมคะ น้องจะมุมเล็กๆเนาะ เราก็บิดริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ จากนั้นก็พับริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำให้น้องดาวของเรามีความนูนขึ้นมานะคะ ให้เราใช้นิ้วโป้งกดตรงมุมสุดท้ายแล้วก็ตรงข้ามนิ้วชี้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราบิดริบบิ้นนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เอาใหม่เนาะ บิดริบบิ้นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้น้องคล้องตรงมุม ให้น้องคล้องตรงมุมพอดี เห็นไหมคะ แล้วก็ดึงครั้งที่หนึ่งนะคะ จากนั้นพลิกนะคะ ให้เราดึงริบบิ้นนะคะ ให้ขอบริบบิ้นเราชนตรงมุมน้องดาวพอดีนะคะ เพื่อขั้นตอนนี้จะได้ทำง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็บิดมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง เห็นไหมคะ น้องเริ่มนูนขึ้นมาแล้วนะคะ น้องเริ่มนูนขึ้นมาแล้วนะคะ น้องจะทำง่ายขึ้นนะ มุมที่สามนะคะ ทำเหมือนเดิม บิดริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำการดึง ใช้นิ้วกลางกดปลายไว้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งดึงริบบิ้นนะคะ มุมที่สี่นะคะ เราก็ทำการบิดริบบิ้นแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วกลางกดไว้ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ดึงริบบิ้น เห็นไหมคะ มุมสุดท้ายแล้วค่ะ มุมที่ห้าของแถวนี้นะคะ ของแถวนี้นะ หรือว่าของชั้นนี้ อ่า ทำเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ครบหรือยัง ครบแล้วนะคะ จากนั้นให้เราบิดริบบิ้นไว้เลยแบบนี้นะคะ แต่เราจะยังไม่ดึงนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำการสอดนะคะ เพื่อเพิ่มความแน่นให้น้องดาว เห็นไหมคะ สอด เห็นไหม ให้น้องทะลุมาด้านนี้ จากนั้นก็ดึง เดี๋ยวดึงยังไง ดึงยังไงไม่ให้บังกล้อง <laughs> จะยากหน่อย ดึงยังไงไม่ให้บังกล้อง อ่า เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ โอเค แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ หลักถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ บิดริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ แล้วก็สอดน้องนะคะ สอดน้องแบบนี้นะคะ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวจะกดไว้ก่อน แล้วก็ดึง นี่ เพื่อจะให้ดูง่ายและเข้าใจนะคะ พยายามแบบเอามือไม่บังกล้องมากที่สุดเนาะ มุมที่สามก็พับริบบิ้นมาแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการสอด เราจะสอดแบบนี้ได้แค่ สาม สามมุมเท่านั้นนะคะ มุมต่อไปเห็นไหมคะ เราจะสอดน้องไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้องเป็นมุมใครมุมมันแล้วนะคะ เราก็บิดริบบิ้นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แต่เราจะทำการสอดน้องนะคะ สอดน้องจากมุมนี้นะคะ เห็นไหมคะ มุมนี้ให้น้องมาทะลุ ด้านนี้นะคะ มุมที่สี่แล้วจ้า น้องดาวมุมสุดท้ายแล้วนะคะ เหมือนกันเลย เราก็สอดน้อง บิดริบบิ้นไว้ก่อนนะคะ สอดน้องจากมุมนี้นะคะ ให้ทะลุอีกด้านหนึ่งนะ แล้วก็ดึงค่ะอ่ะ ริบบิ้นเหลือไหม ไม่เหลือ <laughs> จากนั้นเราก็ทำการตัดเก็บริบบิ้นได้เลยนะคะ น้องดาวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะ ได้แล้ว ชอบตัวนี้มากเลย ชอบสีนี้มากเลย สีน้องสวยค่ะ ข้างหลังน้องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น้องดาวโปรยทานของเรา ใช้ริบบิ้นกากเพชรเหมาะกับน้องมากๆเลย เพราะน้องมีความวิ้งประกายดาวนะ ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ก่อนนะคะ กดติดตามไว้นะ เผื่อมีลายใหม่ๆเข้ามา วิธีการอาจจะง่ายหรืออาจจะยาก ก็ลองมาติดตามกันดูค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ